สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีใช้เคตเทิลเบลกันนะคะ ท่าแรกก็จะเป็นท่าเกร็งเกร็งแกนกลางลำตัวค่ะ เราจะใช้ด้านข้างยกขึ้นมานะคะ พยายามเกร็งแกนกลางลำตัวไว้ค่ะ แล้วก็ใช้แขนด้านหนึ่งยกขึ้นลงให้สุด แล้วก็ยกขึ้นมาให้สุดนะคะ แขนต้องเหยียดตรงค่ะ แล้วก็ใช้แรงด้านข้างของเราเท่านั้นนะคะ เราจะรู้สึกว่าด้านข้างเราตึงมากค่ะทุกคน ทำทั้งหมด สามสิบ ครั้ง เซตละ สามสิบ ครั้งนะคะ ทำทั้งสองฝั่งสลับกันค่ะ ย้ายมาฝั่งขวา เหมือนเดิมค่ะ เกร็งแกนกลางลำตัว แล้วก็ยกขึ้น ลงให้สุด แล้วก็ยกขึ้นให้สุดนะคะ แขนต้องเหยียดตรงค่ะ ไม่งอนะคะเพื่อนๆ จะตึงด้านข้างมากค่ะ ท่านี้จะได้หน้าท้องด้านข้างนะคะ เราก็เพิ่งเริ่มเล่นมาได้ประมาณแรกๆค่ะเพื่อนๆ ยังไม่ไว้ดูความเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้นะคะ อันนี้เราเพิ่งเพิ่งเริ่มเล่นครั้งแรกค่ะทุกคน ท่าอาจจะยังไม่สวยเป๊ะนะคะ ต้องฝึกไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้เราจะให้ชมทั้งหมด สามท่านะคะเพื่อนๆ ก็มีหลายๆท่าที่ใช้เล่น แต่วันนี้เราขอให้ดู สามท่าก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปค่ะ ตึงด้านข้าง ต่อไปก็จะเป็นท่าที่สองนะคะทุกคน ย่อให้สุด แล้วก็ยกขึ้นเสมอไหล่นะคะ เกร็งแกนกลางลำตัวเช่นเคยค่ะ ทำท่าคล้ายๆสควอตนะคะเพื่อน ซูโม่สควอตค่ะ ย่อได้แค่ไหนก็เท่านั้นนะคะ แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนเลยค่ะ ท่านี้จะได้ทั้งตัวเลยนะคะเพื่อนๆ ได้กล้ามเนื้อขา ก้น แล้วก็ไหล่แขนได้หมดค่ะ แกนกลางลำตัว เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ สามสิบ ครั้งเช่นเคยค่ะ เมื่อเราทำครบทุกท่าแล้วเราก็วนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ทำทั้งหมด สาม เซต เซตละ สามสิบ ครั้งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นท่าที่สามแล้วนะคะทุกคน เหวี่ยงไปด้านหลัง ใช้แรงเหวี่ยง ท่านี้เราจะใช้แรงเหวี่ยงใช้กล้ามเนื้อก้นนะคะ เราจะไม่แอ่นหลังไปด้านหลังนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปวดหลังนะคะ ใช้เฉพาะกล้ามเนื้อก้น ตอนที่เรายืนขึ้นมาก็เกร็ง เกร็งกล้ามเนื้อก้นนะคะ มันจะช่วยเรื่องกระชับต้นขาแล้วก็ก้นของเราได้ค่ะ ท่านี้ดีมากนะคะทุกคน ไม่ต้องย่อมากนะคะ ย่อนิดหน่อย สามสิบ ครั้งเหมือนเดิมค่ะ เมื่อครบ สามสิบ ครั้งเราก็จะวนไปท่าที่หนึ่ง ทำทั้งหมด สาม เซตนะคะทุกคน โอเคนะคะ